เนี่ยอยากให้ดูว่ามันอยู่บนเขาจริงไหมทุกคน ดูสิมันอยู่บนเขาจริงไหมเนี่ยดูดิ เนี่ยจ้ะสวนของพี่แมว เห็นไหมนี่จะพาไปดูตรงนี้ ให้ดู นี่ เห็นไหม แล้วก็นี่ จองไว้ได้นะอันนี้ก็ประมาณกรกฎาได้ประมาณ ปลายๆมิถุนากรกฎาประมาณนี้ ต้นนี้ก็มี1 2 3 4 5 6 6 ลูก นะให้ชม เชือกแดงประมาณ มิถุนานะให้ดู นะ เห็นไหม นะจ๊ะ อันนี้ก็จะติดเยอะนิดนึง เนี่ยทุกคนดูว่ามันอยู่บนเขา เห็นปะ หมอนทองนะนี่หมอนทองนะนี่ต้นหมอนทอง นะดู ต้นนี้ก็เยอะหน่อยประมาณ40 ลูกข้างบนนะ นี่ พาไปดู นี่จ้ากระท้อนที่ใครอยากจะกินกระท้อนนะก็รออีกหน่อยนึง นะคะนี่ หมอนทองหมดเลย นี่ต้นใหญ่แล้ว10 กว่าปีแล้วนะจ๊ะ เห็นไหม รับประกันเนื้อตัดจากสวน นะให้ดูต้นลูกนี้ อันนี้ก็ประมาณ3 โลนิดๆ ที่นี่มันไลฟ์สดขายไม่ได้นะ นี่ ภูสวยๆเลยจ้ะทุกคน เห็นไหมข้างบนนี่ยุงจะเยอะนะ ยุงจะเยอะ เนี่ย ให้ดูว่ามัน อยู่บนภูเขาจริงอะไรจริงแล้วทางเข้ามาก็ไม่ใช่ว่าจะง่าย นะเนี่ยให้ดู อยู่บนภูเขามันชันมากนี่ต้นมะไฟนะ ที่เก็บไปขายนะคะต้นมะไฟ ก็ติดทุกลูกนะทุกต้น เห็นเขาไหมทุกคนนี่เห็นเขาไหม ทางมันเข้ามายาก นี่ก็ติด นะคะอันนี้ชะนีนะคะชะนี จะเขียนป้ายติดไปเลยนะ ว่าไหนชะนีอันไหนหมอนนะจ๊ะ